สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงน้องยุ้ย Chitaporn กำลังมาก ถือว่าเป็นบอลเร็วอีกหนึ่งคนนะครับที่แฟนวอลเลย์บอลให้ความสนใจด้วยที่น้องเป็นผู้เล่นที่มีความสูงนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นผู้เล่นที่เล่นฟอร์มได้โดดเด่น แล้วก็ยังได้รางวัลในไทยแลนด์ลีกที่ผ่านมา แต่น้องก็ไม่มีชื่อในติดแคมป์ทีมชาติในปีนี้นะครับ แต่ก็ยังมีความโชคดีหลังจากนั้นนะครับ เจ้าตัวก็รู้สึกว่าจะถูกทาบทามจากลีกเวียดนาม จนในที่สุดนะครับ วันนี้ก็ได้เดินทางเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ไปถึง เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้ไปร่วมกับ ผู้เล่นอีกคนนึงนะครับ ที่เป็นคู่ในทีมเดียวกันด้วยก็ถือว่าไม่เหงานะครับสำหรับยุ้ย Chitaporn นะครับ ก็มีประสบการณ์ในการเล่นระดับชาติมาแล้ว และที่สำคัญก็ฟอร์มระดับการเล่นของยุ้ยก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่อยู่ในมาตรฐานนะครับ และก็ยังเป็นผู้เล่นที่มีความสูงแบบนี้ การที่เวียดนามเลือกน้องไปอยู่ในทีมก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้กับทีมนั้นมีประสิทธิภาพ แล้วก็มีเกมบล็อกที่ดีขึ้น รวมถึงบอลเร็วที่น่าจะไปช่วยทีมได้มากเลยทีเดียวสำหรับวันนี้นะครับน้องก็ได้เดินทางไปที่เวียดนามเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เข้าที่พักแล้วก็มีการถ่ายรูปกับทางสโมสรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่ชื่นชอบแล้วก็อยากติดตาม ก็คอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ ยุ้ย Chitaporn นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่แอดมินรู้สึกชื่นชอบ แล้วก็อยากเห็นการพัฒนาที่ไปได้ไกลมากกว่านี้นะครับ รวมถึงการมาช่วยทีมชาติไทยของเรา ยังไงก็แล้วแต่นะครับ ผู้เล่นยุ้ย Chitaporn นี้ก็ได้สวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ เหมือนที่เคยใส่ในประเทศไทยของเรา และก็เป็นหนึ่งกำลังพลของทีมในลีกเวียดนามเช่นกัน ยังไงก็ฝากแฟนวอลเลย์บอลนะครับ ช่วยติดตามแล้วก็เชียร์เป็นกำลังใจให้น้อง เชื่อว่าอนาคตนะครับ น้องก็คงจะได้กลับมาอยู่ในแคมป์ทีมชาติ อีกนะครับ ไม่ว่าจะปีไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะวกไปเวียนมาแบบนี้ อาจจะมีผู้เล่นบาดเจ็บหรือยังไงก็ต้องสับเปลี่ยนกันอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องธรรมดา เพียงแต่ว่าแฟนวอลเลย์บอลนะครับ อาจจะใจเย็นหน่อย ปีนี้อาจจะยังไม่ใช่ปีของน้อง ปีถัดไปเราก็อาจจะได้เห็นน้องอยู่ในหนึ่งในผู้เล่นของทีมชาติไทยก็ได้นะครับ ก็ฝากเชียร์แล้วก็รอลุ้นนะครับ ข่าวจากการเล่นลีกเวียดนามอีกต่อไปสำหรับน้องสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถที่จะให้กำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับ